พระโอวาทพระโพธิสัตว์กวนอิม เราหนึ่งคนยอมลำบาก เพียงเพื่อให้หมื่นสรรพสัตว์ได้รอดพ้น สิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านมานั่งประชุมร่วมกันอยู่ในวันนี้ คือปลดปล่อยสรรพสัตว์ใช่หรือไม่ ปลดปล่อยเขาจากการเบียดเบียนทำร้ายและการเข่นฆ่าประหัตประหาร เพียงเพื่อบำรุงเลี้ยงตัวเราเพียงคนเดียว จิตที่ยิ่งใหญ่แห่งความเมตตาคืออะไร คือจิตใจที่ทนไม่ได้ที่จะเห็นเวไนยสัตว์ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ต้องทุกข์ทรมานไปมากยิ่งขึ้น เพราะการประหัตประหาร เพราะการที่เราอยากลิ้มลอง เพราะการที่เราติดในรสชาติ เราจะไม่ยอมทำเด็ดขาด ถ้าจิตใจนั้นเกิดขึ้นในใจเรา ถึงแม้นว่าเราจะเต็มไปด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย แต่การช่วยเหลือสรรพสัตว์ไม่เคยอยู่นอกเหนือความตั้งใจที่เราจะทำเลย ยังคงวนเวียนในใจเราอยู่เสมอ เพราะอะไรมนุษย์ทุกคนต่างมีเวรกรรม สรรพสัตว์ก็มีเวรกรรมเฉกเช่นเดียวกัน เมื่อเขามีเวรกรรมต้องกลับมาชดใช้กรรมที่เขาได้ก่อ เราจะไม่เป็นหนึ่งในผู้ที่ซ้ำเติมบาปกรรมของเขา หรือเหยียบย่ำความเป็นสรรพสัตว์ของเขา ด้วยการเข่นฆ่า ประหัตประหาร เพียงเพื่อให้เราได้ลิ้มลอง เราหนึ่งคนยอมลำบาก ยอมอดทน ยอมถูกคนอื่นถากถาง เพียงเพื่อให้หมื่นสรรพสัตว์ได้รอดพ้น เราจะไม่เป็นผู้เหยียบย่ำทำลายเขา ด้วยจิตใจที่ไร้ความเมตตา กรุณาปราณี ฉะนั้น อย่ายอมให้แค่ความยากลำบาก คนดูถูก คนเหยียดหยาม มาทำให้จิตใจอันเมตตาของท่านเลือนหายไปเด็ดขาด ไม่ว่าจะยากลำบาก ไม่ว่าจะเจ็บทุกข์ จนตัวตาย จะไม่ยอมเบียดเบียนสรรพสัตว์ แต่บ่อยครั้งที่พบความยากลำบาก ท่านกลับไม่คิดในทางที่ดี กลับคิดร้าย คิดประชด เจอเรื่องครั้งหนึ่ง เจออุปสรรคความยากลำบากอีกครั้งหนึ่ง จิตใจก็ไม่สามารถตั้งมั่นได้ สติปัญญาก็เริ่มสั่นคลอน ไม่รู้จะคิดดีไปทำไม คนรอบข้างก็เอาแต่ว่าทำดีไปเพื่อประโยชน์อะไร ไม่มีใครเข้าใจ แถมทำจนสุดกำลังแล้ว ยังถูกติ ถูกต่อว่าให้เจ็บช้ำน้ำใจ ความคิดเช่นนี้ย่อมทำลายเนื้อนาบุญกุศล เมื่อยามท้อ ใช้สติปัญญา คิดไตร่ตรองให้ดี อย่าปล่อยให้ความคิดชั่วที่เลวร้าย ที่กระเรียกระราดมาดึงพาให้จิตเราต้องตกต่ำหม่นหมองไปเลย เมื่อไหร่ที่ท้อ จงเอาความท้อ ความทุกข์นั้นมาให้เราก็ได้นะ ทนไม่ได้ รับอะไรไม่ได้ เรายินดีช่วยรับ หากเราเพียงคนเดียวสามารถรับทุกข์แทน เวไนยสัตว์ทั้งปวงได้ เราจะเป็นผู้แบกรับ เพื่อให้ท่านก้าวบำเพ็ญได้อย่างสุขสบาย หากเจ้ากรรมนายเวรต้องมาทำให้ท่านเจ็บปวด เราขอเจ็บปวดแทนดีกว่า วันนี้เราช่วยแบกรับ เราช่วยรับทุกข์ท่านได้ แต่ท่านต้องสัญญากับเราว่าจะไม่สร้างกรรมอีก จะไม่ผูกกรรมอีก ปณิธานตั้งไว้จะไม่ผิดพลาดอีก แม้นความทุกข์นั้นจะเจ็บปวด เราจะช่วยรับไว้ทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกผู้ทุกคนจงจำให้ดีนะ รักษาสุขภาพกาย สุขภาพใจให้แข็งแรง สิ่งใดที่เป็นพืชผักจงทานให้มาก อย่าติดในรสของปลอม เพราะของที่ปรุงแต่งนั้นย่อมไม่อาจช่วยให้เกิดประโยชน์ได้ เท่ากับของที่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติย่อมช่วยธรรมชาติ ธรรมชาติย่อมเอื้อธรรมชาติในกายเราถูกหรือไม่ ของปรุงแต่งย่อมมีแต่ทำให้กายเรานั้นหม่นหมอง และยึดติด รักษากาย รักษาใจให้ดีนะ อย่าลืมว่า ทุกเวไนยยังอีกมาก วันนี้เราแบกรับทุกข์ของทุกท่านไว้ที่ตัวเราแล้ว ต่อไปจงพร้อมที่จะไปฝ่าฟัน และฉุดช่วยเวไนย แบกรับทุกข์แห่งเวไนยให้จงได้ เพราะจิตแห่งโพธิสัตว์ไม่เคยกลัวความทุกข์ของผู้ใด ยิ่งเจอใครทุกข์ ยิ่งต้องเข้าฉุดช่วยเหลือ นี่คือจิตแห่งโพธิสัตว์ ตั้งใจบำเพ็ญให้ดี อย่าดื้อรั้น อย่าเอาแต่ใจ อย่ายึดมั่นว่าตัวเองเก่ง เรารู้ว่าทุกท่านเก่ง แต่เก่งแล้ว ทำให้ยึดมั่น ทำให้หลงผิด ไม่ใช่ทางที่ถูกในการบำเพ็ญเลย เข้าใจหรือไม่